สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคม 2564 นะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนค่ะก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคส สามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วย ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ไม่มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวไม่มีส่วนลดให้ 20% ทั้งแพ็กเกจแบบพิมพ์ตอบและโทรไลน์เพื่อสามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามค่าครูนะคะ หรือรายละเอียดต่างๆนะคะ สามารถดู ใน ช่องคอมเมนต์นะคะ ที่ไม่ปักหมุดไว้ด้านบนนะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้แล้วเนาะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน คุณคือชาวธาตุลมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่3เหรียญนะคะ เรนค่ะ คิงถือไม้เท้าและเป็นไพ่เดอะซันนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลม ขอโทษค่ะ ไม่ใช่ธาตุลม ธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โดดเด่นมากๆในชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ อาจจะเป็นชาววันอาทิตย์ค่ะ เป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณมากๆ เช่น ภาษาอายุวัฒนธรรมประเพณีนะคะ ตรงนี้นะ มีความต่างกันมากๆเลยนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มันรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณนะคะ และเขาเหมือนกับได้เจอกันจากการทำงานหรือเปล่านะคะ เป็นคนในที่ทำงาน เป็นคนที่เคย ดีลงานกัน เป็นคนที่เคยแบบว่าร่วมงานกันมาก่อน นะคะ เป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ มาได้เขาเรียกว่าคือรู้จักกันมาก่อนอะแต่ว่าไม่ได้เคยคบกันมาก่อนนะนะคะ แล้วก็มีการเริ่มที่จะ คุยกันมากขึ้นนะคะ คุยกันมากขึ้นจากคนรู้จักกลายมาเป็นคนคุยนะคะ เป็นขั้นตอนของการปรับจูนเรียนรู้นะคะ เรียนรู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกัน ปรับจูนเข้าหากัน เป็นขั้นตอนของการเรียนรู้ เป็นขั้นตอนของการพูดคุยศึกษาดูใจกันอะไรประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์ไปได้นะคะ สดใสนะคะ แต่ก็มี เจ้าเขาเรียกว่ามีแบบว่างอนกันบ้าง มีไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ก็สามารถที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่า ยังมองอนาคตไปในทิศทางเดียวกันอยู่นั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคม 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบานะคะ รบกวนเร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้น หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยด้วยนะคะ แนวโน้มนะคะ ใบแรกได้เป็นไพ่สี่ดาบนะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ 7ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่2เหรียญ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกร คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ ไม่รู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า ยังคุยกันอยู่ ยังถือกันและกันอยู่นะคะ แล้วก็ แต่ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่าง เช่นบางคนมีอุปสรรคทางด้านเวลาระยะทางนะคะ บางคนคุยกับชาวต่างชาติเนาะ ซึ่งตอนนี้มันเดินทางไม่ได้นะคะ จำเป็นอาจจะคุยกันได้แค่ออนไลน์นะคะ แบบฟุ้งๆจับต้องกันไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ได้ยินแต่เสียง เห็นแต่ภาพนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะจับมือกันได้ ไม่สามารถที่จะกอดกันได้ ไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมอะไรร่วมกันได้นั่นเองนะคะ ยังประคับประคองกันไปได้อยู่นะคะ ยังประคับประคองกันไปได้อยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนค่ะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่2ดาบนะคะ ไพ่ Justice ค่ะ เป็นไพ่ The Fool นะคะ และเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณ โดดเด่นมากๆในชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าเอาคำของความสัมพันธ์นะคะ ถ้าหากว่า ขาดการติดต่อ นะคะ แล้ว คือมันอาจจะมันมีความต่างกันมากๆทางด้านภาษาวัฒนธรรมประเพณีศาสนา แล้วก็มีอุปสรรคทางด้านระยะทางแล้วก็เวลาเข้ามานะคะเนาะอาจจะห่างกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากว่า ไม่ปรับตัวเข้าหากัน มีอิสระ แก่กันมากเกินไป ให้อิสระแก่กันมากเกินไปไม่มีลิมิตอะนะคะ ก็อาจจะ ทำให้ความสัมพันธ์ที่ตอนแรกอะเป็นคิงถือไม้เท้ากลายเป็นเด็กถือไม้เท้าได้นะคะ ความสัมพันธ์มันจะค่อยๆลดทอนลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วสุดท้ายมันก็จะมีกำแพง มันก็จะมีอะไรแบบว่าขวางกั้น มากกว่าระยะทางแล้วก็เวลานะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่า คุยกันยากจัง พัฒนายากจัง ลดความสัมพันธ์ลงอะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะ ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ มันไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นทุกๆคนนะ แต่ไม่บอกว่ามันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขแล้วก็คำแนะนำจากไพ่ทาโร่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจากไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะว่า ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนควรจะทำยังไงดีในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอไพ่ให้คำแนะนำในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ 5 ดาบนะคะ 5 เหรียญค่ะ 5 ถ้วยโอ้ และไพ่2ถ้วยนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า อย่าเพิ่งยอมแพ้ในความสัมพันธ์ นะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ คุณต้องสู้ ถ้าหากว่าคนคนนี้คุณคิดว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน อย่าปล่อยปละละเลย อย่าเอาชนะคะคานนะคะ ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา เมตตา นะคะ กรุณา เข้าอกเข้าใจ นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าพยายามเติมเต็มนะคะ ในสิ่งที่มันขาด ถ้าหากว่าช่วงเวลาไม่ตรงกัน ไม่ได้พบไม่ได้เจอกัน อย่างน้อยวันละ1ครั้ง วันละ5นาที 10นาที ให้ต้องได้คุยกัน ต้องได้เห็นหน้ากันนะคะ อย่างน้อยอ่ะมันจะทำให้ ยังคงมีสานสัมพันธ์แก่กัน ยังคงมี ให้เขาและคุณยังรู้สึกว่ายังมีกันและกันอยู่ในชีวิต ยังสามารถที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจพูดคุย เพื่อที่จะแบ่งปันความรู้สึกดีๆ แบ่งปันความทุกข์ความสุขให้แก่กันและกันได้ เป็นพื้นที่ของความสบายใจให้แก่กันและกัน แล้วความสัมพันธ์มันจะ ค่อยๆแน่นแฟ้นแล้วก็เดินไปข้างหน้าพร้อมกันนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับมันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไปพิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ